หลานสองคน พอพอพอจบจบ
ขอแอบไปหน่อยนะคะ
การกินคือการแซวที่ดีที่สุดอะ โอ้โห
ไม่เห็นอะไรเลย ต้นไม้ออกได้ไหม inner แบบหนุ่มน้อยเหรอหนุ่มน้อยไฟนะ อ๋อ ไฟ ใช่แล้วที่ว่าเมฆต่ำมาก
สั่งได้เลยนะคะ
แต่ยังไงไม่ต่ำเข้ากับจิตใจฉัน
ดื้อ
ลมอย่าขอร้องอย่าแรง
ใจแล้วแต่ว่าใจหลวม
เออ
ลุกค่ะ ลุกค่ะ
ขายทั้งชุดเลยเหรอ?